สวัสดีครับพบกับ LucienL นะครับผม คิดถึงกันไหมเอ่ยแต่คงไม่หรอก <coughs>
Dead by Daylight.
โอเค ครั้งนี้ <coughs> กับเกม Dead by Daylight มี DLC มาใหม่ คือ DLC ชื่อResident Evil Chapter นั่นเองนะครับ จะมีอยู่3ตัวละครที่มาใหม่ด้วยกัน แบ่งเป็นSurvival หรือผู้รอดชีวิตเนี่ย2คน กับ ฆาตกรหรือ Killer อีก1คน เซอร์ที่มาใหม่ก็จะเป็น นี่ จิลวาเลนไทน์กับ ลีออนเอสแคนเนดีนั่นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดู ฆาตกรสักหน่อย ฆาตกร นี่เนมิซิส โอเค แต่วันนี้ผมก็คงไม่ เล่นตัวนี้หรอกเพราะถ้า <laughs> ไปเล่นณเวลานี้คงจะโดน แกล้งน่าดูเลย <laughs> ฉะนั้นเอาไว้ก่อนละกัน ขอไปเซอร์สัก หน่อย ไปทดสอบตัวละครนะครับ จะดู perk โอเคใส่ไปแล้วของก็ไม่น่าจะมีเพราะว่า ไม่ได้อัพเลยไม่ได้ดองแต้มไว้ ชุดก็ไม่มี สำหรับชุด เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ถ้าเป็นของจิลจะมีชุดหนึ่งที่โอเคเลยก็คือเปลี่ยนจากจิลเป็นแคลร์ เลฟเฟลนั่นเอง โอเคหน้าตาก็เกือบเหมือนนะ <laughs> กับอีกอันเป็นน่าจะคลาสสิกนะคลาสสิกป่ะ ไม่ได้บอกเลย คลาสสิกเลยถ้าเป็นในเกม Resident Evil นะโอเค ต่อไปก็ ลีออนชุด ก็นี่แหละนะ นี่คริสเลดเฟล เท่อยู่นะ กับอีกชุด ซึ่ง <laughs> จะมีใครเติมวะเนี่ย โอเค ส่วนเป็นฆาตกรเนมิซิสยังไม่มีชุดมาให้นะครับชุดแฟชั่นโอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ไม่ได้เล่นนานนะฮะจังหวะนี้โดนแกล้งแน่นอน รอสักครู่โอเคมาพอดี สวย เปรียวปะล่ะเวลเด็กอยู่แล้ว ข่าวว่าเพื่อนนะ อ่าน perk คร่าวๆมันก็จะ ใช้ได้อยู่นะ perk ของจิว เดี๋ยวให้ไปลองดูกันในเกมกันเลยดีกว่า อ้าวออกซะงั้น รอสักครู่ เชโด ว้าว ตำรวจสองวะ <laughs> โอเคครบแล้วกดเลยครับรออะไรกันล่ะครับเนี่ย กด ลีลาซะด้วย โอเคจากวันนี้เราก็ต้องไปดูกันว่า <laughs> ขอให้เป็นเนมิซิสฆาตกรเอ้ย Welcome to Raccoon City Police Station ว้าวอันนี้มันภาค2นะ ภาค2สวยๆนะมาถึงก็จัดเลยครับ Good skill check ยังไม่ได้สำรวจด้วยเพิ่งมาเล่นครั้งแรกด้วย โคตรแย่เลยเรา Police Station ไหนวะ เสียงมันลั่นจังวะ <laughs> ไหน อยู่ไหนเนี่ย ปั่นเลยละกัน กุ้งกิ้ง ไปด้วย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 แล้วไปด้วยแล้วอุ้ยตรงนี้จุกมันอยู่แล้วพูดถึง Maybe maybe not. โอ้ ว้าวข้างล่าง เพิ่งเห็นว่ามันเปลี่ยนรูปแบบใหม่ด้วย ไม่ได้เล่นนานขนาดไหนเนี่ย เรียบร้อยคุณฮิต โอเคนั้นหลุดละ หรือว่าทำ trap หน่อยแล้วกัน What the fuck อ๋อ อยู่นู่น มันเล่นคนเดิมเลยเหรอเฮ้ย กุ๊กกุ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก มันก็โดนตีสินะสัญลักษณ์แบบนี้ ไม่ธรรมดา เรียบร้อย ลมอยู่ไหน ไม่เห็นวะ อ๋อ นู่น ไม่มีฮิวตัวเองด้วยมีแต่วางแถบเอง <laughs> เออไม่ได้อย่างงี้ดิวะ ไม่อยากช่วยเลยเวลเด็กอีกอะไม่มี perk เลย เฮ้ย ไม่มีใครช่วยจริงดิ กูไปละกัน อ้าว ตัน โอเค shit เดี๋ยว ไอ้สัสโอ้โห จบละกู ว้าว เฮ้ยเฮียโย อ้าวคนที่ข้างนอกเหรอวะเนี่ย What the fuck วู้ One hit. What the ไปละล้มมาละ เหลือกูศิราที่ยังไม่ได้โดนแขวน ยังไม่ได้ใช้ระเบิดเลยเนี่ย เอา ไอ้สัตว์ มีโนวันด้วยเหรอ โหเช็ดโย หาเลยจ้า โอ้โห <laughs> วู้ อย่าเล่าไป มีแดกล็อกไอ้ดู กูไม่ออกทำไมอ่ะ เซอร์เกิน เซอร์เกินเซอร์เกิน ทันปะวะ ไม่ทันแน่เลยกู ว้าว What the fuck ออกละจ้า ทางออกอยู่นี่ <laughs> ไปละ พูดวิดไปแล้วเพื่อน <coughs> ถือว่าโทษทีที่ไม่ได้ช่วยเพื่อนเลย <laughs> ตายตายตาย โคตร toxic เลยกู อ๋อแรงมาพอกัน อย่าว่าฉันเด้อ <laughs> แบบใหม่ด้วยโอเค โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละฮะโชว์ฝีมือกากๆเล่นไป ไว้คราวหน้ามีเกมอะไรน่าสนใจหรือว่าอะไรมาใหม่ๆก็จะ มาแนะนำให้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้LucienLสวัสดีครับผม